ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ เสียงแคนอย่างนี้
เชิญฟังหมอลำหมอลองตีกลองลำ
พี่ลิงเขาจำได้ว่าคุณเนี่ยบอกว่าคุณเนี่ยชอบหมอลำแต่ร้องไม่เป็นใช่ไหม
ครับ ครับผม
เคยฝึกไหม
ไม่เคยเลยครับ
แต่ชอบว่ามันเพราะมันเป็นแบบเสน่ห์
ใช่ครับ
ของพื้นที่ของพื้นบ้านของเรา
ครับ ครับ
นี่
ดอกแดพี่ยา ได้ยินเสียง
พามาเจอ
ได้ยิน
สวัสดีคร
ลำวงัลำวงของก้ายกขายักไหลยัก
บ มีของก้าด้วย
อ่า
เอวลำวงมาลงตรงเต
เต้นเต้นฮะเต้น
อะไรนะอะไรนะ
วยก
เต้นกันเต้นกัน
ใส่เอวของก้าพาเพลินยกย้ายใส่เอวของก้าพาเพลินเอาเดิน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 เอาเดิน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 ให้มัน
พี่
เฮ้ย
เพลินสุขใจเถิดนะ
อ่ะอ่ะ
มาเต้นกันเถิดพี่ยามาช่วยกันรักษาของก้ามุนมัง
เอาพอแล้วขอบคุณนี
โอเค สวัส่ดีครับสวัสดีครับครูทั้งหลายพี่ๆทั้งหลาย
สวัสดีครับ
รีบไหว้รีบไหว้
นานาปะ อายุยืนแข็งแรงทุกคน
หมอลำพันปี
จริงปะเนี่ย
ครับผมนี่อยู่มาพันปีแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว
ใช่เรารวมอายุกัน
อ๋อรวมอายุกัน
ไม่ใช่ว่าคณะนี้อยู่มาพันปีไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
รวมกันหมดเลยล่ะ
เรารวมทั้งหมดเนี่ยคนละ70-80ก็พันปีอยู่แล้ว
พี่ที่ร้องชื่อพี่อะไรครับ
แม่ พี่จันเพ็ญศิริเทพ
คุณแม่
พี่จันแม่เหรอพี่
ค่ะ
แม่
มั้ง
พี่ค่ะพี่ค่ะ
พี่จันเพญอายุเท่าไหร่
62ค่ะ
โอ้ยแต่ดูสาวมาก
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณค่ะ
ไม่จริงๆ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่สวยได้ไงอดีตนางเอกภาพยนตร์เรื่องลูกอีสานนี่
อ๋อ
ฮะจริงป่ะฮะ
จริงๆนะเนี่ย
งานของครูคำพูนบุญทวี
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเป็นแม่บักคูณค่ะ
อ๋อเป็นแม่ประคุณ
เป็นแม่ประคูณแม่ประคูณนั่นไงไม่
โอ
แม่บอกพูด
้
ธรรมดา
เป็นแม่นางเอกแม่
เลยนะ
แม่นางเอกตัวแม่
ค่ะ ค่ะ
นางเอกตัวแม่โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเมื่อกี้ผมได้ยินเนื้อเพลง
นางเอกตัวแม่
ค่ะ
มาเต้นคองก้าคองก้ามันใช่ของประเทศเราเหรอแม่ผมนึกว่าของแอฟริกาคองก้า
ของ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าตั้งแต่เป็นเด็กแล้วก็เห็น
ครับ
พ่อลุงพ่อใหญ่อะเวลามีงานเขาจะเน็บเตียวคนอีสานเฮาค่ะ
ครับ เหน็บเตียวเอาเหมือนจงกระเบนใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ว่า
เหน็บเอาเตียวเข้าข้างหลัง
กองก้ากองก้ากองก้น
เพราะผมนึกว่ามันเป็นเผ่าอยู่ในทวีปแอฟริกา
มา ไม่ค่ะ
ปกติสมัยก่อนแม่ก็จะร้องโอ้ก็รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะมันเป็นของเก่าของคนอีสาน
มันพ้องเสียง มันพ้องเสียงลิงเสียงมันคล้ายกันแค่นั้นเอง
กองก้ากองก้ากองก้นอะไรไปก็จำไม่ได้แต่ว่าเราก็มาแล้วก็มาร่วมสมัยเต้นหน้าเวทีของเสียงอีสานทำเป็นลำวงของก้า
อ๋อ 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 ก็คือเลยเอามาทำเป็นลำวงคองก้าแต่ถ้าเป็นหมอลำที่
ให้สืบทอดค่ะ
เอาหมอลำแบบของเราเลยแม่
หมอลำถ้าหมอลำที่เรารวมกันหมอลำ
ค่ะ
สอนลำอะไรสักอันหนึ่ง
ให้
ลำเต้ยเพื่อเราที่จะเราจะได้รำ
ลำได้ยากไหมจ๊ะ
เต้ยก่อน
เต้ยก่อน
คล้ายๆเมื่อกี้อ่ะผมว่าจังหวะใกล้เคียง
จะให้ฉันเชื่อคุณหรือจะให้ฉันเชื่อคุณหรือที่โลกเขาลือว่าคุณมีเมียจะให้ฉันนี้ขอเคลียร์อยู่กับคุณ ทำไมน้องได้เชื่อไม่ไหวพอแค้นหัวใจพี่มาลวงล่อทำป่าเนา
อ๋อเป็นเพลงเลย
ป่านอ ฉันขอบอกว่าพอกันทีฉันขอบอกว่าพอกันที
โอเคโอเค
อ๋อ
เข้าใจละ
นี่เขาเรียกลำเต้
อ๋อ
อันนี้มันคือเพลงเลยเนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ไป
ยค่ะ ค่ะ
ก็คือทำนองลำ
ทำเป็น
ค่ะ
เต้ย
ค่ะ ทำนองลำเต้ย
อ๋อ
ลิน
เป็น
เอางี้ดีกว่าแม่
เหมือนมาก ลำเหมือนมากเลยเนี่ย
ผมมีลูกศิษย์เขาชื่อแซกชื่อจริงชื่ออะไร
โอ้แซก
มงคลสิงชาครับ
แซ็คชุมแพเคย
มงคล
แซก
แซก
เห็นบอก
ชุมแพ
ชุมแพ
ไอ้คำแพงใช่ไหม
เดี๋ยวผมฝากลูกศิษย์ให้คนหนึ่ง
เดี๋ยวแบบว่าเอาแบบจัดเต็มให้หน่อย
เตยเกี่ยว
เพราะได้พื้นฐานมันครับ
ค่ะเตยเกี่ยวกับล่ำเกี่ยว
ครับ
อ๋อก็หมายถึงว่ามีเกี้ยวมาด้วย
ค่ะ เกี่ยวสาว
ไม่ใช่เกี้ยวหามเกี้ยวแบก
จีบ
จีบสาวจีบสาว
ไม่ใช่
อ๋อจีบสาวอ่ะเดี๋ยวแม่จัดให้หน่อย
ค่ะ
อุ้ยพี่ดู
อะไร
โบสถ์สวยอ่ะตรงนั้นน่ะ
นะ ว่าขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปชมนิดนึงระหว่างนี้ให้น้องชายผมฝึกกับคุณแม่
ครับ ได้เลย
นี่
ครับผม
อ่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะขอค่ะค่
ขอคารวะ
นี่
ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ได้ลูกศิษย์อีกหนึ่งคน
ยินดีค่ะยินดียินดีขอ
ครับ
ครับผม
กราบครั้งเดียวพอลูก
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาเงินมาใส่พานด้วย
เอาเงินมา 35,000
โหไม่มีลูดยันขาเลยเว้ยไม่มีเลยเว้ยโอ้โห ไปก่อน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 
พอลืมแล้วไปบัดนี้
ท่านผู้ชมครับระหว่างน้องแซกซ้อมอยู่นะครับเรามีข้อมูลว่ามี
ครับ ครับ
อุโบสถหรือโบสถ์ที่เก่าแก่
ครับ ครับ
แล้วก็ควรค่าแก่การมาชมมากที่วัดชัยศรีแห่งนี้
แต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็คือจะมีรอยต่อระหว่าง ยุคเก่ากับยุคใหม่
ครับ ครับ
ยุคเก่าก็คือสิมแบบโบราณ
ปูนที่สีเป็นออก
แบบโบราณ
เหลืองๆแล้วก็มีรูปวาดขาวฟ้าที่เราเห็นอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่เป็นการบูรณะใหม่เนี่ยก็จะเป็นหลังคาที่เราเห็นสีส้มๆเนี่ยแดงๆเนี่ย
ครับ ก็จะเห็นเลยว่าข้างล่างเป็นเก่าข้างบนเป็นใหม่ด้านนอกที่เห็นเป็นชายคาที่มีเสาค้ำคือกรมศิลปากรเนี่ยมาทำตอนหลังเพื่ออนุรักษ์ให้
ชายคา ให้ตัวภาพไม่โดนแดดโดนฝน
ภาพ เข้าไปข้างในกันดีกว่า
ก็ไปดูกันนะครับ
ครับผมอันเนี้ย
นี่ไงลิงหน้าต่างหลอกใช่ไหม
เนี่ยเห็นใช่
มหาอุดที่เขาว่า
อุโบสถเนี่ยสิมเนี้ยเป็นสิมมหาอุดนะเวลาถ้าเขาจะทำพิธีที่เป็นเขาเรียกทำเครื่องรางของขลัง
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าเขาเรียกศักดิ์สิทธิ์มากๆจะใช้โบสถ์มหาอุดโบสถ์มหาอุดนี่คือโบสถ์ที่ไม่มีประตูทางออกด้านหลัง คืออุดเลยตัน
ความที่เป็นโบสถ์มหาอุดแล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของมงคล
เขาบอกฝังแต่บันไดเลยนะ
ฝั งตั้งแต่แนวบันไดขึ้นมาเขาเลยไม่ให้ผู้หญิงข้ามบันไดนี้เข้าไปในอุโบสถเพราะว่าจะเกิดความอัปมงคลกับผู้หญิงคนนั้นเดี๋ยวทำมาค้าไม่ขึ้นอะไรอะไรประมาณนี้อย่างที่ข้อมูลบอกก็คือเป็นหน้าต่าง หลอก
นี่หนังหลอก
จริงๆคือผนังนะครับ
ได้อันเดียว
รูปก็อย่างที่บอกไว้ว่า ใช้สีจาก วัสดุธรรมชาติอย่างภาคอีสานก็ใช้คราม
ครับ
ใช่ไหมทางเหนือเขาเรียกห้อมใช่ไหมที่เราทำเสื้อมาห้อม
ใช่ก็คือสีครามมาแหละ
สีฟ้าๆเนี่ยต้นเขก็จะเป็นสีเหลืองเยี่ยม
ผมชอบอันนึงนะการวาดเนี่ย ไม่ได้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่วาดแบบ
โอเค
ช่างหลวงอ่ะคือเป็น
ถ้าเทียบกับวัดพระแก้ว จิตรกรรมฝาผนังผมเดาเอาแบบของผมนะเป็นความพยายามที่จะสร้างภาพ3มิติแต่อันนี้เป็นภาพ2มิติ
ก็เรียกว่าเป็นงานฝีมือชาวบ้านนะฮะหลักการนะ
ใช่ครับเขาบอกเป็นช่างจากมหาสารคามเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเป็นงานวาดแบบสไตล์ใช้สีโทนเย็นและไม่เว้นช่องว่าง วาดจนเต็มผนังทั้งหมด
เขาบอกข้างในก็สวยมีภาพนรกสวรรค์อะไรด้านหน้าด้วย
ครับอันนี้เป็นเรื่องตำนานสังสินชัยเป็นตำนานพื้นบ้านของภาคอีสาน
ลานางเอ๋ย พอจะเลี้ยวเห็นหน้า แม่นบ่ครับพอจะเลี้ยวเห็นหน้าข่าวมาคือ
แม่ ลา ลานางเอ้ย
ครับยากพอได้ได้แน่นอน
เราเก็บคำแล้วเราก็ไปเอื้อนข้างหลังเข้าใจไหมลูกเราจะไปยืดทุกตัวไม่ได้
อ๋อครับ
เอาใหม่นะ
สิตัดตีนสินมือ
แต่งเอาพระนางซอน
แต่งเอาพนังซ้อน
เนี่ยหมายถึงว่าเสียงเยอะไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่เราออกหมดนะลูก เราต้องมี นุ่มบางคำเราก็จะเอื้อนให้นุ่มนุ่มนวล
อันนี้เฮาสิรู้จังไงนะครับว่าคำลงท้ายนี่เฮาต้องเอื้อนแบบใดครับ
ก็ทำนองมันลูกลานั่งเอ้ยที่แม่ทำจุดๆน่ะ
ครับผม
ลานั่งเอ้ยพ่อจะเหลียวเห็นหน้าขาวมากคือกระดาษพ่ออยากวาดรูปไว้ไปให้อีแม่แงง
ข่าวมา
ลำใส่แค้นเบิ้งบัดที่นี่บ่แค้น
ครับผม ลานางเอ๋ย พอจะเหลียวเห็นหน้าข่าวมาคือกระดาษ แต่งเอาพนังเนาะสอน
แป๊บเดียวดีขึ้นแล้วนะ ไก่สิแซ่บแล้ว
ครับผม ก็ยากผิดปกตินะครับผมเพราะว่า มันใช้ลูกเอื้อนเหมือนไม่เหมือนร้องเพลงครับ มันมีหนักมีเบามีนุ่มนะครับที่แม่บอกนะครับผมก็ยากพอสมควรครับ มันเป็นความใฝ่ฝันผมตั้งแต่เด็กครับผม แต่ก่อนเห็นคุณปู่เป่าแคนครับก็อยากจะร้องเป็นแต่คุณปู่เขาร้องไม่ได้ครับผมเป่าแคนเป็นอย่างเดียวครับก็ตั้งแต่นั้นก็พยายามฝึกร้องแต่เขาไม่เป็นสักทีครับ
พระอุโบสถทางเข้าก็เขาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องเขาเรียกนรกกับภูมิสำหรับคนที่ทำไม่ดีส่วนมากศาสนสถานมักจะมีเรื่องการสอนและการเตือนแหลมหนามแหลมแหลม
คนคดโกง
มีเครื่องพันธนาการรัดคอมีมัดมือ
เนี่ย พี่ดูดิเป็นภาพที่สมัยเนี้ยศิลปินนะอย่างดังอะวาดรูปสไตล์นี้เลยอะ
หน้าแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยแล้วดูดิคือแบบเป็นหมาไปเงี้ย เป็นอะไรเงี้ยตัวแบบเป็นการ์ตูนหน่อยๆอะ
อันนี้ก็เป็นนรกภูมิ
อ๋อเลื่อยแต่ละคนถ้าด้านนี้ก็ถูกเลื่อยเสร็จแล้วโยนเข้าไปขุมไหนกระทะไหน
อีกา มาจิกเอาครีมดึงลิ้น
อันนี้พูดปด
พูดปด
แล้วก็จะไปลงที่กระทะไหนต่อแต่ละกระทะ
1 2 3 4 5 6 7 7มันอาจจะไม่ครบก็ได้เพราะว่าข้างบนโดนปูนมาลงมาปิดผมเดาว่าจริงๆรูปเลยขึ้นไปอีกเพราะว่ารูปยังขาดอยู่ถ้าของดั้งเดิมน่าจะรูปเลยขึ้นไปอีกโอ้ สวยงาม
เนอะพี่
ด้านในเป็นเขาก็บอกว่ายังเป็นเรื่องเดิมอยู่แต่อันนี้เป็นเรื่องการศึกการรบของพระสังสินชัย
แล้วก็อันนี้เป็นราศีต่างๆที่หลังพระประธานนะฮะ
ครับ
จะเห็นเป็นราศีต่างๆมี
อ๋อเหรอมีพญานาคมีอะไร
นี่มีพญานาค
อ๋ออันนี้ผมเห็นที่ประเทศลาวก็แบบนี้เลยมีพญานาคมีช้างมีอะไรอ่ะเป็นราศีที่ไม่เหมือนฝรั่งนะ
น่าราศี
เป็นราศีแบบในภูมิภาคลานช้างเราอ่ะ
นะ
ครับ
ราศีต่างๆเนี่ยเราเห็นเลยนะพี่100 กว่าปีประมาณนี้
การแต่งกาย
ก็แต่งกายแบบนี้ด้วยผ้าแบบนี้ก็นุ่งห่มแบบนี้เราก็นุ่งกันอยู่
ก็ยังนุ่งกันอยู่